ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตู อุ้ย เปิดออกดูว่าพอใครมา ฮัลโหล
ฮัลโหลครับฮัลโหลสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีฮะ เรามาอยู่กับ Minecraft part ที่สองกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมกับ เอ่อการเอาชีวิตรอดนะ วันนี้คุณปิงมาเป็นแขกรับเชิญของเรานะฮะช่วงนี้นะผมไปพบกับคุณปิงได้เลยครับตัดรายการไปรอเล่นนะ ถึงไหนละ ถึงตอนตอนที่เราไปเจอ creeper น้องเขียวบึ้มใช่ไหม แต่ไอตอนตอนนั้นรู้สึกไม่ได้อัดให้ท่านผู้ชมดูนะเพราะว่ามีประเด็นเล็กน้อยนะฮะ
แล้ว
คือคุณปิงเน็ตบินนะครับ นะวันนี้เราจะกะว่าจะลงเหมืองกันใช่ไหมคุณปิงครับ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้หาอะไร <laughs> หาอะไรตัดต้นไม้
ป่าไปตัดต้นไม้ก่อนนะครับ
ครับผม
ริมบ้านเลย
<laughs>
ตัดไม้ทำลายป่านี่มันดีจริง
ดีเหรอ ดีเหรอ
ใครก็บอกว่าดี
เป็นคนแบบนี้เหรอ ช่วงนี้ฮอตแน่
คนรักชาตินะนายนาย
เออ เริ่มมโนตัวเองแล้วครับตอนนี้ฮะเอ้ยผมเริ่มหิวแล้วแป๊บนึงไปเอาอาหารในแกะเอ้ยในในลิ้นชักเอ้ย
เอ๊ะในหีครับ
ใน ใช่เหรอ ในในในตู้อบอาหารไม่ใช่เหรอ
ผมเผาเปล่า
อ้าวแล้วใครเอาไปเก็บไว้ไหนวะไอ้คุณเปง
อร่อยทุกเวลาต้องมีไก่อื้อหือ
กูว่าแล้ว <laughs> ไอ้คุณเปงมึงเอามา มึงเอามา you know
เขาไม่ให้
อ้าว
นายเอาไปทำอะไรล่ะ
ไปแดก
ผมว่าไอ้ต้น dark oak เนี่ยผมว่าตัดต้นหนึ่งไปทำบ้านได้หนึ่งหลังเลยนะเนี่ย
เออว่ะ
เยอะจัด ใครเป็นคนสร้างวะเนี่ย อย่าให้รู้ด้วยเนี่ย
ก็บอกแล้วผู้สร้างเกม
นั้น
Minecraft ของชื่อนอช
รู้แล้วครับไอ้น็อตใช่ไหม ไอ้ Microsoft ทำไมไม่มาพัฒนาเอง เล่นนะฮะ
อ่าทำไมตัดไม่ขึ้น <laughs> โอเคครับพอดีว่าเออส่วนสูงไม่ไม่เท่ากันนะเอ้ยไม่ใช่ส่วนสูง Minecraft นะครับก็คือบอกขอบอกเลยว่ามันเท่ากันทุกตัวเลยใช่ปะ
สองบล็อก
นั่นแหละครับหิวเอาไก่ไก่ เอาไก่เข้ามาไก่ คุณปิงครับ
ครับ
ไก่ครับ chicken you know มาเอามา แล้วฮะ
ไป
เนี่ยผมอุตส่าห์ไปหาไก่ให้มาเนี่ยหืมแม่งเอามาแอบแล้วไปแดกเองตรงนู้นรู้สึกมีวัวอยู่นะฮะ
ไม้ไหมเนี่ย
อะไรเอ่ยเร็วนะครับผมตอบผมนะฮะว่าเรากำลังจะไปฆ่าวัวนะครับจังหวะนี้ฮะ
ชั่ว
ฮะ
เร็ว แค่นี้มันเร็วจริงๆ
ด่าด่าตูไว้นะฮะ
ด่ากูด่าไม้
เหรอ
ไม้
<coughs> นี่ไงวัววัวนะครับโอ้ยวัววัวเยอะด้วยใช่ปะ ดูโดยจากสังเขปแล้วนะครับน่าจะเยอะมากเลยนะฮะ
ผมว่าเดี๋ยวผมไปหาอาหารก่อนดีกว่านะครับ
อาหาร หิวอ่ะ หิวอ่ะช่วงนี้หิวอ่ะ ช่วงนี้รู้สึก
อาหารเหรอ
เอ้ยไม่มาผมผมอาหารมาอาหารอาหารมาแล้วเนี่ย ช่วงนี้รู้สึกคุณปิงเขาเริ่มฮอตแล้ว
ไม่เดี๋ยวมันไม่พอไง
ไม่ไม่พออ่าอ่าเอาที่สบายใจจ้ะ เอ้ยโดดลงน้ำดีไม่เจ็บอือหือ นะครับเข้าบ้าน
เขาว่ากันว่าใต้บ้านเรามีหมู
What the fuck แล้วใครเอาไม้มาปิดหน้าบ้านวะ
ไว้กับผมเจอวัวก็แกะผมฆ่าเลยได้เปล่า
ไอ้ ไอ้คุณปิงมึงจะเกรียนไปไหนวะเนี่ย
กันคีเปอร์แล้วครับ
ดีไม่เผา ดีไม่เผาบ้านทิ้งเลยโอเค
บาดี
<laughs>
มาเป็นมาสไรเดอร์เลย
อะไรครับไหนว่าตอนนี้อยู่ไหน
ผมกำลังไอออกมานอกบ้านครับผมกำลังเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกำลัง หารวัว
กำลังเออ
รอบบ้านเราเพราะว่ามาแทะหญ้าบ้านเราครับ เราจะไม่ให้มันมาแทะเอ้ยแทะหญ้าบ้านเราเราก็เลยต้องกำจัดมันทิ้งนะ
จ้ะ
ว่าเข้าใจตรงกันไหม
มีมีวัวแถวบ้านเหรอมีวัวแถวข้างบ้านเหรอไหนผมทำไมผมไม่เห็นตัวตัว
ไม่ผมกำลังข้ามเลย
แล้วทำไมนี่นี่ใครขุดไว้เนี่ย ฮะ ใครขุดโพรงไว้เนี่ยฮะ ประเด็น หรือว่าผมขุดไว้วะ
อาร์ตที่แล้วไง
<laughs> ยังงงอยู่เนี่ยงงตัวเองมากเลยตอนนี้
ว่าน่าจะมีพลังงานครับผม
พลังงานแน่นอนฮะ
เราขังวัวไว้หรือว่ายังไงเราจะเชือดมันเลย
เออมี
ไรครับ
มันเหลือกี่ตัวในโลกอ่ะ
สองตัวครับ
ถ้าเหลือสองตัวบนโลกก็น่าจะเก็บไว้นะครับ
เชือดมันเลย
เดี๋ยวใจเย็น
ให้สองแล้วครับ ไปคุณจะเอาวัวผมไปไม่ได้
ไม่
คุณค่าครับ
ไม่ไม่เชื่อ
ไม่ไม่ไม่ตรงตรงข้างบนไอ้ต้นไม้มันมีอีกสองตัวคุณค่าเลย ตอนนี้เราต้อง
นี่ปะ
การอาหาร
กูฆ่าหมดแล้วตอนเนี้ย <laughs> อะไรเอ่ยดีดี นับรู้สึกว่าวัววัวช่วงนี้จะอยู่ยากนิดนึงนะสำหรับ
ไม่
ฮะ
คุณไบร์ทครับประเด็นคือตอนนี้เราจะไหนแล้วครับ
<laughs> ก็ก็น่าจะไหนนะฮะถ้าว่าไม่ไหนก็ไม่รู้จะ เดี๋ยวนะคุณจะเล่นมุกเลยวะ
ผมว่าเดี๋ยวไอ้ตัวเขียวมันมาบึ้มบ้านเราแน่ผมว่าเรารีบไปนอนก่อนครับ
รีบด่วนนะครับ
ไปครับเร็วๆครับ
เดี๋ยวนะรู้รู้สึกก่อนก่อนก่อนที่จะอืมก่อนที่จะรีบนอนนะครับเราต้องเชื่อตัวจริงเรื่องปิ้งย่างนะฮะอ่าเนื้อวัวเอามากูจะแดก นั่นมันนั่นนั่นนั่นมันหนังไม่ใช่เหรอ หนังนี่ดูหนุกเลยอะทรานส์ฟอร์เมอร์ใหม่มา ตบไอ้กูเลยดิ ไม่ไม่เล่นให้กูเลยเว้ย
ทำเป็นสองเตาเลยอะ หนังอะไรอะ
อ้าวเหรอ อ่ะงั้นก็ทำไป
หนังอะไรอะ
โอ้ย อ่ะทำสองเท่าแล้วครับ ทานไปโอเค นะ
ไปนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน
เดี๋ยวครับคุณปิงครับ รู้สึกปวดท้องมากครับตอนนี้ไปนอนไป
เร็วครับ นอนครับ
What the fuck ไม่ตี
ที่ว่าอะไรนะครับท้องผูกเหรอครับ
ศูนย์ฮะ ครับผม แดกแล้ว
ใครไปผูกให้ครับ
เอ่อ คนฮะ
ผูกเองก็ต้องแก้เองสิครับ
เอ้ย
คุณเล่นนะฮะ
นะอู้รู้สึกแถวแถวนี้ใต้บ้านรู้สึกจะมีดันเยอะนะคุณปิงครับ
ดันอะไรครับ ดันละมาดันดอหรือดันดันอะไรครับ
ดันเจียน <laughs> What the fuck เอามุกมาจากไหนจากไหนฮะ เนี่ย
มุกควาย
<laughs> นี่ครับดันดันเยอะเลยฮะตอนนี้ช่วงนี้นะครับดันดันรู้สึกแถว
เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
เจอ เจอดันน้องจริงครับ
ดันอะไรอ่ะ
ดันละมาดันดอ
โอ้โอ้โหของดีเอาไฟมาปักเลยคุณปิงด่วน
ผมว่าเราต้องกลับบ้านเรา
บ้านเราอยู่ด้านบนนี่ไม่ใช่หรอใช่ปะ
เออ เฮ้ย เฮ้ย เราปั๊มได้ เราสามารถปั๊มมันได้ อย่าไป เราเอาแบบ
นั่นแหละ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 ไว้ไว้ไว้เอาไฟมาปักเร็วๆฮะด่วนฮะ อย่าช้าอย่าช้า
ก็คราฟสิครับ ก็คราฟเลย
แป๊บนึง ทอชอยู่ไหนอ่ะ ไอ้คุณปิงเอาทอชไปอีกป่ะเนี่ย
ไม่ ผมไม่ได้เอาไป ถ่านเรายังไม่ได้ขุดเลย
งั้นก็ออกไป งั้นไปขุดเอาเอาเตรียม pickaxe ไปขุดถ่านด้วยอยู่เนาะ อยู่เนาะไหม เดี๋ยวกาย
ไม่ ตอนนี้ ตอนนี้ไอ ไอเหล็กที่เหลือสี่อันเอาไปทำอะไรครับผม
ไม่รู้ฮะก็เก็บไว้งั้นแหละ
บัก bucket เปล่า bucket เปล่าหรือว่าไง หรือว่าผมใช้แล้วนะ
มีอยู่ มีอยู่มีอยู่มีอยู่ bucket
งั้นผมใช้แล้วนะ
เดี๋ยวกายอู้ซอมบี้อู้เชิด
เพราะว่าเราเวลาเราลง
คุณปิงครับช่วยด้วยฮะตอนนี้ซอมบี้แล้วยำผมแล้วครับ เอ้าเอ้าเอ้าเป็นดันซอมบี้นะ
อย่าบอกคุณไบร์ท อย่าบอกนะคุณไบร์ทไออะไรอะ ขุด ขุดข้างใต้มันก่อน
ขุดแล้วครับขุดแล้วครับ
เฮ้ย อย่าขุดดิครับ เหลือ เหลือ เหลือไอ้บล็อกไว้นะฮะ
อะไรทำไมเสียงมันมาจากไหนอ่ะ
เอ้า
คุณปิงครับ ทางนี้
เดี๋ยวผมเอาเหล็กก่อน
รู้สึกเอ่อ ซอมบี้กลายเป็น Ghost Rider เรียบร้อยฮะ ไฟครอบตัวกวากชาล็อกนะครับ
ว้าว้า
<laughs> รู้สึกคุ้นๆนะฮะ โอ้ ไอ้คุณปิงครับไปไหนละ
ไปครับ ไม่คิดจะ ไม่ ไม่คิดจะช่วยผมเก็บเหล็กแล้วเนี่ย
ไปไหนเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทีมนี้ครับ เฮ้ย หลังหลังหลัง เฮ้ย พวกหลัง
เอาเหรอ
เออ ผม ผมกำลังขุดเหล็กอยู่
นำมาตะลุยดันกันนะฮะ
The Iron Iron
ไอ้หรออยู่เนาะ
Iron
ปาขึ้นมา
เฮ้ย ตันครับ
คุณปิงครับขึ้นมาครับ
นั่นมันตันอีขี้ตัน
เอออย่าไปเล่นมุกคุณตันเลย เนี่ยเราต้องประยุทธ์ครับเอ้ยประยุกต์ฮะ
ตัน
เดี๋ยวแม่งหาที่โดนจับอีก ไป
เดี๋ยวมาบุกบ้านทำไงเนี่ย
<laughs> เร็วฮะ นี่ในข้างล่างข้างล่างข้างล่าง นะครับเราไม่รู้นะในกล่องมีอะไรบ้างยังไม่ได้เปิดเลย
เฮ้ยบัมบูส
เฮ้ยโอ้
โอ้
โอ้โอ้
แผ่นเสียง
แผ่นเสียง
มีเชือกมีฟางมี
อานมา
bucket แล้วก็มี redstone
เฮ้ยผมเจออานว่ะแล้วก็แล้วก็แผ่นเสียง
ปาเรา เราไปเก็บไว้บ้านเราไหม
เอาไปเก็บไว้บ้านกันปะ
เฮ้ยไม่ปลอดภัยถ้าเก็บแถวเนี้ยโอ้โห
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขุดขุดขุดไปให้หมดฮะตอนนี้ โหโคตรโชคดีฮะท่านผู้ชมครับเจอ
เฮ้ยบาดี
เจอเจอ dungeon ใต้บ้านพร้อมกับไอ้ดัน spawner ซอมบี้นะฮะ
dungeon ถ้ากลายเป็นเปลี่ยนเป็นจอจานเป็นงองูก็จะกลายเป็นดัน
dungeon เนี่ย
dungeon ถ้าเปลี่ยนจอจานเป็นงองูล่ะ
จะดัน ดัน What the fuck
เฮ้ยอย่าพูด
โอ้ยของเก็บก่อนคุณเองครับ
ครับ ที่ผมเจอแผ่นเสียงอีกอ่ะแล้วก็ป้ายสองอัน วางมีมาโดนอ่ะ
ป้ายเหรอ ป้ายป้ายป้ายนี่ป้ายปกติปะ หรือว่าป้ายปาดวาด
มันเป้ปานเอ้ย
<laughs> ตบมุกไม่ถูกกันเลย <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
ประตูนี่เขาเรียกว่าคำหยาบมากเลยครับ
ทำไมฮะ
ดอ
เออจ้ะจ้ะจ้ะเอาที่สบายใจจ้ะ นับปักปักปักทอส
เราลงไปดีไหมครับคุณไบร์ท
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงไม่ตก
โอ้ย อะไรตกครับ เฮ้ยคุณไบร์ทจะปัก
โอเคครับ
วะ ข้างใต้มันลงไปได้เปล่า
เอ้ยลงไปเหอะเราต้องเชื่อความมั่นใจอ่ะขึ้นไปครับ
เฮ้ยคุณผมบอกแล้วจะโอ้ไม่น่าเอาน้ำเลย
<laughs> ไม่ไม่บอก
ผมบอกผมบอกว่าอย่าเพิ่งเอาน้ำออกไป หาขึ้นก็ต้องได้เป็นวิศวกรเลยนี่
ทำไมอะฮะ
ครับ
ช่างปะเฮ้ย อะไรวะทำไมมีมีรูข้างใต้ได้ไงอ่ะเออช่างแม่งเหอะ
ไม่ที่ part ที่แล้วอ่ะตอนที่ผมค้างอ่ะผมผมเจอไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเหมืองนะครับแถวเนี้ย
มาเกดอนไม
ไม่ถ้าคุณอยากเจอเหมืองคุณก็ตามผมมานะครับ
แป๊บหนึ่งครับคุณปิงครับ <laughs> รู้สึกครั้งที่แล้วนะฮะเอ่อบ้านบ้านเขาเน็ตดับหรือว่าอะไรนี่แหละนะฮะฝนตกด้วยนะครับ
ฝนตกฟ้าฝนตกฟ้าร้องฟ้าคะนอง
บึ้มบึ้มนะฮะแถมให้ อยู่ไหนอะ
ตามมาครับถ้าเราจะลงลงเนี่ย นี่ไม่ได้เตรียมนะฮะ
ออกสดเลยใช่ปะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเปล่า
นี่ไงด้านด้านด้านใต้นี่ก็มีเหมืองไอ้ยมี
อ่ะคุณไบร์ทตามมาครับ
ไอ้คุณปิงครับข้างล่างนี่ฮะเจอแล้ว
ตามมาครับ
ดันเจียนตรงนี้
เฮ้ยคุณต้องขุดขุดขุดข้างบนครับถ้าตรงนั้นมันลำบาก
ลำบากนี่ ทำไมสำเนียงเหมือนใต้นี่
มาข้างบนครับ มันมีเหมืองครับเหมืองข้างใต้ตรงเนี้ย
โอ้ยมืดชิบหายเลยเดี๋ยว เนี่ยคุณปิงมาช่วยกันขุดเหล็กข้างล่างข้างบนก่อนเนาะ เยอะเลยอะ อย่างเยอะอะ
ตามหาเหมืองก่อน เกิดผม
เดี๋ยว
เจอเหมืองแล้วผมจะบอก
โอเคโอเคโอเค ให้เจอเหมืองใช่ไหม ตอนนี้ระหว่างนี้เราก็ขุดเหล็กกันไปก่อนนะครับสำหรับรอ รอคุณปิงนะเขาไปหาเหมืองครับเหมืองเหมืองนี้เขาจะค้างไว้อยู่นะครับเหมืองนี้ใช่เหมืองแร่ปะ ใช่ไหมหรือว่าเหมืองทำปกติ
ใช่ใช่ใช่ ปกติ ไอ้ที่มันมีรางรถไฟ
แล้ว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 ก็อย่าลืมขุดอ่าขุดเป็นบันไดด้วยฮะแม่งผมตกไปทีนึงตาย นั่นไง พูดถึงก็เสียงมาเลยครับ คุณปิงครับ อยู่ไหนครับ
ใช่ครับ
คุณอยู่ไหนครับ ตอนนี้ครับ
กำลังขุดดินอยู่ครับ
อ้าวเหรอ อยู่ในดินเหรอ
เออ
เฮ้ยทำไมเสียงรู้สึกใกล้ๆแบบเนี้ย คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นๆมากเลยฮัลโหล
เอ้าเอ้าอะไรอ่ะเฮ้ย
<laughs>
อะไรเนี่ยจะตามผมมาทำไม
ให้บอกให้ทำกระไดเลื่อนขึ้นมาด้วย บันไดเลื่อน
ไม่ตอนนี้ผมผมสำรวจไงเข้าใจเปล่า สำรวจผมไม่ได้แบบเกิดไม่เจอเราทำเปล่าทำเปล่าประโยชน์
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ สำหรับการรอลุ้นกับคุณปิงครั้งนี้นะฮะ เราต้องนะฮะเราต้องนั่งเอ่อนั่ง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 แฟบรอไม่ใช่นั่งนั่งขุดนั่งขุดเหมืองรอ คุณปิงฮะขุดไปถึงไหนแล้วฮะ
ตอนนี้กำลังขุดอยู่เรื่อยนะครับผม
อ๋อเหรอ
เฮ้ยเจ๊ะ เจออะไรไม่พึงประสงค์
ตัวอะไรไหนอ่ะ
เจอถ้ำครับไม่เจอเมือง
โอ๊ยติดเลยวะเนี่ยอืมโอเค ไม่ทำทำที่โอ้ทำไมติดเลยวะอ๋อนี่ไงทำทำที่ผมรู้สึกว่าผมขุดไปครบแล้วนะเหลือแต่ปักทอช
ว่าแถวนี้อาจจะมีเหมืองก็ได้
เหมืองเหรอ
พลังงาน
พลังงาน <laughs> มันอะไรกับคำว่าพลังงานนักหนาตั้งแต่รอบที่แล้วอะดิ รู้สึกตรงนี้จะเป็นเอ่อกลุ่มฐานก้อนใหญ่มากนะดูดูจากสังเขปแล้วนะครับ โคตรจะเยอะอะฮะ อืมหืม What the fuck โอเค นะครับ รู้สึกจะเป็นกลุ่มฐานก้อนใหญ่ชิบหายครับดูดูจากระยะแล้วก็ เวลตอนนี้ขุดไปขุดมาเวลสิบแล้วนะครับ คุณปิงครับ
ครับ ว่าไง
ไม่เจอเหรอฮะไม่เจออีกเหรอยังไม่เจอใช่ไหม
เจอครับแสดงว่าลางสังหรณ์นะ เจอลาวาแทนนะครับได้ยินเสียงบุ๋งบุ๋ง
เอ๊ะทำไมขุด นั่นไง ใกล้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 ตายแล้วใช่ไหมรู้นะ แล้วแล้วไม้เราก็อยู่ด้านบนหมดแล้วอ้อยติด ไม้
เจเคผมเจอจุดไดมอนด์
ไม้ อ่าเจอด้วยใช่ปะ
เจอไดมอนด์ครับผมเจอ
นั่นไงบอกแล้วว่าขอให้โชคดีเจอ diamond เจอ diamond จริงด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่เจอครับ
ฮะ สรุปว่าเจอไม่เจอ สรุปว่าเจอไม่เจออยู่เนาะ
พูดไปอย่างนั้นแหละ เจอครับ เจอก็ดีใจแล้วสิครับ
เอ้าอะไรวะ
เจอปีสต็อป
อะไรวะ
เนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เจออะไรเนี่ย
ไม่เจอแล้วทำเป็นแบบว่าอือหือเอะอะไม่เอ๊ะเจอแล้วเจอแล้วผมเจอแล้วแล้วอะไรใครมาขุดทางอะไรไปนะฮะ
เจอแต่ลาวาครับ
ก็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 อาบเราอาบน้ำลาวาเล่นนะตรงนี้ที่จำได้นะครับคุณปิงโดน creeper บึ้มนะ แล้วแล้วดันเราอยู่ไหนเนี่ย
ดันละไง
dungeon ครับ
ดันละมาดันเดิม
เอ้ย
เอ้าเหล็กพัง อุ๊ย เจอแล้วคุณใบผมเจอเหมืองแล้วในสุดก็
เจออะไรปะ
Amazing
คุณปิงครับ
Amazing Spider-Man เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมจะขุดขุดเป็นแนวตรงขึ้นไปนะครับแล้วก็คุณเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตัดไม้มารอเลยเพราะว่าเราจะทำบันไดนะครับผม เอ้าพัง
เอาเหรอ จะขุดเป็น
มาพังพอดีเมื่อกี้
จะขุดเป็นแนวตรงใช่ไหมไอยจะทำเป็นแนวตรงใช่ปะจะให้ผมทำบันไดปะ
ตอนนี้ทำบันไดรอก่อนทำเยอะๆเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะขุดขึ้นไปข้างบน
โอเคโอเคได้ได้ รู้สึกเป็นดันใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ
ดันอะไรครับ
เป็นเป็นดันเจียน คิดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมกำลังขึ้นขึ้นไปเนี่ยตอนเนี้ย
เราไปโผล่กลางป่าฮะจะหัวเราะให้ดู
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันโผล่ที่ไหน
เอากำแล้วก็จะรู้ไหมอะโผล่ที่ไหน
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยว